สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาอยู่ตี้ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันนั่นเองนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่อข้างในกั๋นเจ้าว่าเป๋นจาใด เข้ามานะเจ้า ก็จะมาเจอมุมน้ำตกตรงนี้เป๋นตี้แรกเลยเจ้า แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะเจ้า อยู่บนน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป๋นตางเข้าไปสไตล์แนวญี่ปุ่นมากๆ เลยเจ้า อันนี้จะเป๋นงานเปิดโลกนะเจ้า เป๋นศิลปะของชาวไทย สวยงามมาก เฮาเดินเข้ามาด้านในนะเจ้า เรามาเจอศาลาตรงนี้กั๋นเป๋นตี้แรก แล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างในกั๋นเจ้า เข้ามาด้านในแล้วเฮาเจอนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เลยเจ้า นี่เฮาเดินมาตางซ้ายมือ จะมาเจอน้ำตกตรงนี้สวยมากๆ เลย แล้วมีปลาคาร์ฟเยอะมากเจ้า เฮาเดินต่อมาก็จะมาเจอสะพานตรงนี้เลยเจ้า มาถึงสะพานจะเป๋นร้านอาหาร ตรงนี้เงียบสงบมากๆ เลยเจ้า ออกจากตรงสะพานมา เฮาก็มาเจอกับงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้เลยเจ้า เฮาเดินย้อนกลับมาตรงทางเข้าตะกี้ ก็มาเจอตรงนี้เลยเจ้า เป๋นตี้แขวนป้ายอีกหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้จะเป๋นบ่อน้ำนะเจ้า มีเด็กหิว เลยแวะคาเฟ่แป๊บนึ่ง ตรงนี้จะเป๋นคาเฟ่นะเจ้า สวยงามมาก ตรงนี้จะเป๋นกาดจาวนา คนในท้องที่มาขายของนะเจ้า มีของหลากหลายมากเลย เฮาเดินต่อจากกาดจาวนาไปนะเจ้า ก็มาเจอกับงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งงานศิลปะตี้อยู่ตี้ไร่เชิญตะวันนี่มีเยอะมากๆ เลยนะเจ้า ซึ่งเฮาก็บ่ได้ไปครบตี้เนาะ เพราะว่าพื้นที่เปิ้นใหญ่มากๆ เจ้า ละอ่อนเดินบ่ไหว เลยได้มาแค่บ่กี่ตี้ ตรงนี้จะเป๋นตี้สุดท้ายเจ้าตี้เฮามา ซึ่งตรงนี้จะสวยมากๆ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกั๋นเจ้า เดินเข้ามานะ โถงแรกจะอยู่ตางขวามือเจ้า แล้วก็จะแบ่งมีเป๋นอีกสองห้องซ้ายขวา เราเข้ามาถึงโถงแรกแล้ว นี่ก็จะเป๋นห้องตังซ้ายมือ ขวามือเจ้า ขอสุมาเต๊อะ ตังนี้เป๋นห้องตังขวามือ จะเป๋นห้องสีขาว ตรงนี้จะเป๋นห้องตังซ้ายมือ จะเป๋นห้องสีดำนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นโถงตรงก๋าง ตรงข้ามกับห้องตะกี้เลย เดินต่อเข้ามาก็จะมาเจอโถงสุดท้าย เป๋นห้องสุดท้ายเจ้า เป๋นห้องสีขาวโล่งๆ เลย นี่ แล้วก็เฮาก็กลับกั๋นแล้วเจ้า ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวน้อยเมืองเหนือปากิ๋นปาแอ่ว เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะคะ